ครับสวัสดีนะผู้ชมทุกท่านด้วยกันครับ วันนี้ก็อยู่กับผม Tenthiraphat นะครับวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Hungry Shark World นะ โดยผมจะมาเล่นตัวที่มีชื่อว่า Abyssal Shark นะ ซึ่งตัวเนี้ยก็เป็นตัวที่ ปลดล็อกยากมากนะ เพราะว่ามันต้องเนี่ย เราเหมือนต้องเก็บเหรียญอะไรแหละให้ครบ100เหรียญซึ่งผมก็ทำมาแล้ว นานพอสมควรแล้วถึงจะได้นี้มา ก็ มันเหมือนมีสองความสามารถก็คือจะเป็นลูกไฟกับน้ำแข็งนะ โอเคเริ่มที่ลูกไฟนะคือสามารถสลับไปมาอย่างนี้ได้ นี่ลูกไฟก็จะเป็นลูกไฟนะน้ำแข็งก็จะเป็นอย่างนี้นะ นี่ก็จะปล่อยเลเซอร์ไว้ ซึ่ง ความแข็งแกร่งตัวนี้ก็คือ พลังในการ boost มันอะมีเยอะมาก เราสามารถ boost แบบเยอะมากไหมหลอด boost ที่แบบโคตรเยอะ เยอะจริงไม่จริงนัง แบบเยอะแบบเบิ่มๆเลย ก็คือถ้าเราก็ใช้ไอ้พลังเนี่ยโจมตีแบบเหมือนแบบสังหารไปเรื่อยๆ มันก็จะแบบยิ่งเยอะขึ้นนะ ซึ่งก็ดูเหมือนทำไมมันยากจัง โอเคได้แล้ว2อัน ซึ่งมันก็จะเชื่อมกันนะ อันนึงได้2อีกอันนึงก็จะได้2นะ แต่ถ้าเรากดใส่เนี่ยมันก็จะ reset นะ จะเป็นข้อเสียอย่างหนึ่ง แต่ว่าข้อดีของตัวนี้คือ อะไรรู้ไหมครับทุกคน ข้อดีของตัวนี้ก็คือ มันอะเป็นตัวที่สามารถเก็บโกลัดได้ไวมาก ซึ่งก็คือเป็นตัวที่แบบซื้อมาทีคือคุ้มเลยอะเพราะว่ามันสามารถเก็บโกลัดแบบไวมาก ถ้ามีตัวให้กินนะ ถ้าไม่มีก็คือไร้ค่าเลย แต่มันก็ต้องกินตัวป่ะไม่งั้นก็ไม่โกลัดหรอก คือแบบโกลัดมันสามารถเด้งแบบรัวๆตัวเนี้ย เนี่ยดูหลอดโกลัดดูหลอดทองอ่ะ ดูเห็นไหมโกลัดขึ้นไวมาก โกลัดขึ้นแบบไวๆ โอ้โหเนี่ย ก็คือพลังไฟก็คือจะเป็นลูกไฟนะที่จะมาลอยตามเรา ไอ้น้ำแข็งก็คือ ก็จะเป็นน้ำแข็งที่ยิงเลเซอร์มาได้นะ แล้วคือพอมันครบ3อันมันก็คือจะอยู่นานนะดูโกลัดอีกแล้ว โกลัดรอบ2อ่ะ กดใช้1ทีโกลัด2รอบอ่ะ โกงไม่โกงก็ดูเอาแล้วกันนะ โกงโกงอ่ะโกงมาก แบบ เป็นตัวที่คุ้มนะซื้อมาทีคือคุ้มเลยเนี่ยโกลัดอีกแล้ว คือราคาแค่ 8,000 ไข่มุกเองนะ ถือว่าคุ้มเนาะ คุ้มแบบคุ้มๆเลยอะ คุ้มอ่ะแบบคุ้มสะกดได้เลยว่าแบบ คออุมอคุมไม่โทคุ้มอย่างนี้เลยนะ แบบโอ้โหโหดมากโกลัดอีกแล้ว skill ยังไม่หมดเลยโกลัดรอบ2เป็นตัวที่สามารถโกลัดได้แบบรัวมากแล้วดูเงินผม ผมเอาไอ้แม่เหล็กมาด้วยนะซึ่งสามารถ ดูดตัวที่เป็นทองมาหาเราได้ แบบคุ้มๆเลยอะ ใช้แบบคุ้มเลย เป็นตัวที่แนะนำเลยนะตัวเนี้ย นี่กดนี่เราก็ boost นะเนื่องจากเรามี boost เยอะ มี boost เลยกด boost แล้วก็ boost อะไรล่ะ boost แล้วก็ไล่ฆ่าไล่คิว เนี่ยคือแบบโอ้โหโหดมากแล้วคือไอ้หลอดพลังงานที่ไอ้พลังไฟกับน้ำแข็งเราจะหมดคือหมดช้านะพอมันครบ3อันอะ โอ้โหมันแบบ เพิ่มแบบรัวๆไม่ใครอะดูขนาด โกลัดแล้ว แบบครบไวมาก เงินแบบเด้งแบบรัวๆ เด้งแบบไม่เกรงใจใครนะ แต่นี่คือมันหมดก่อนเพราะมันมีแค่2อันมันก็เลยหมดไว ส่วนไอ้ภารกิจนี้เราก็อย่าไปสนนะเพราะผมทำได้แล้ว ก็คือผมได้ไอ้ตัวปลากระเบนแล้วเหลือแค่ตัวไก่อานะที่ต้องช่วยลูกมัน100ตัว คือลูกมันเดินช้ามากผมเลยขี้เกียจทำไม่ทำแล้ว มันเป็นตัวระดับตกใจด้วยก็เลยไม่อยากทำนี่โอ้โห นี่แหละความสามารถสุดโหดของ Alligator Shark นี่พุ่งไปเลย แล้วก็จะ Mega Rush แล้วเนี่ยโอ้ Mega Rush โอ้โห4 นาที Mega Rush โอ้พระเจ้าช่วย คือแบบ4 นาที Mega Rush มันคือแบบโหดมากอะ4 นาที Mega Rush คือตัวบ้าอะไรจะโหดขนาดนี้ ก็ตัวนี้ไง คือเป็นตัวที่คุ้มค่ามาก ซื้อมาคือคุ้ม ผมไม่ได้อวย ถ้าไม่เชื่อก็ดูเนี่ยแป๊บเดียว20,000แล้ว เอ๊ะ แต่ผมไม่แน่ใจนะว่ามีตัวอื่นสามารถแบบเก็บเงินได้ดีกว่านี้ไหม แต่โดยส่วนตัวผมว่าตัวนี้เป็นตัวที่เก็บโกลัดได้ไวมากนะ คือผมรู้สึกว่าตัวนี้เป็นตัวที่เก็บไวมาก นะ ดูหลอดโกลัดเนี่ยเห็นไหมเด้งแบบรัวๆเคยเห็นไหมตัวที่สามารถเด้งได้แบบรัวๆเงี้ย ถ้ามีก็บอกนะจะลองไปเล่นดู เนี่ยดูดิ โอ้ my god เงินแบบรัวๆเงินแบบไม่เกรงใจใครเงิน Ranger Raptor เงิน generation ใหม่ แบบโอ้โหโกลัดอีกรอบหนึ่งโดยทั้งที่ skill ยังไม่หมด เราก็เก็บเงินแบบมันเลยนะ คือมันน่าจะอยู่ที่ skill น้ำแข็งมันนี่แหละที่โกง มันก็จะคล้ายๆกับไอตัวก็อดซิลล่า แต่มันไม่รู้อะผมรู้สึกว่าตัวนี้มันดี ถึงแม้ตอนช่วงแรกที่เริ่มเกมเราอาจจะต้องเก็บนานหน่อยนิดนึงถึงจะได้ครบ3แต่ถ้าได้แล้วคือคุ้ม คุ้มเลยพอครบ3อันคือแบบเก็บเงินแบบคุ้มๆเลยเนี่ย Hungry โอ้โหเก็บเงินแบบคือถ้าเราเหมือนว่าถ้าเราเก็บ Hungry ได้เราจะตัวใหญ่นะ ก็คือผมเล่นในตัวนี้ Hungry บ่อยมาก What ตัวที่แบบคุ้มมากทุกคนผม แนะนำเลยหาตัวนี้เลย แล้วก็แค่ไปเก็บชิ้นส่วนให้ครบ100อัน ถึงแม้ตาหนึ่งจะไม่มีถึง10อันนะ แต่ก็แค่ออกเข้าใหม่ออกเข้าใหม่ แบบคุ้มมากอ่ะ คุ้มจริงและถ้าอยากให้คุ้มกว่านั้นต้องเอาความสามารถในการ ดูดแม่เหล็กด้วยนะก็คือมันจะดูดพวกที่เป็นโกลัส ทำให้เก็บเงินได้มันยิ่งขึ้น โอ้โห ดูดิ มันจะอะไรจะโหดขนาดนี้ ก็ตัวนี้ไงครับทุกคน โอ้โห ตัวโหดอะไรขนาดนี้ เล่นแบบมันๆเลย โอ้โห โอ้โห ตัวโกงเกิน ดู โอ้โห คือไม่อยากจะอวยอ่ะ แต่มันต้องอวยเลย ตัวมันโหดมันตึงมันอันตรายขนาดเนี้ย โกลัดหลายรอบอ่ะ โอ้โห คุ้มอะ ดู ยังไม่หมดเลยเนี่ย โอเคหมดแล้ว คุ้มไหมเนี่ย เป็นตัวที่คุ้มค่าคุ้มราคามากที่สุด ตั้งแต่เคยเจอมา เปิดใช้ skill เลย แล้วก็นี่เป็นไง เป็นไง โอ้โห คุ้มมากอ่ะ แล้วดูคะแนนผมมันขึ้นรัวๆอ่ะ แบบขึ้นรัวๆ โกลัดก็ขึ้น โอ้โห โอ้โห โคตรคุ้มเลยแต่ขอซื้อแล้วกันเก็บของเยอะหน่อย แต่ไม่เป็นไร เป็นตัวที่ผมรู้สึกว่าเป็นตัวที่ ต้องแบบ ทำเงื่อนไขอะไร ให้มันยุ่งยาก แต่ว่าเป็นตัวที่คุ้มนะ คุ้มจริงๆนะไม่ได้โม้เลยนะ สำหรับวันนี้ผมก็ขอพุ่งเข้าอวกาศก่อนลาก่อนนะครับทุกคน